ผู้หญิงแบบนี้มีเสน่ห์ที่ทำให้ผู้ชายตกหลุมรัก จนไม่อยากหนีไปไหน สวัสดีค่ะโค้ชอภิสใครที่อยากถูกรักมากๆ ใครที่อยากให้ผู้ชายตกหลุมรักหัวปักหัวปำขาดคุณไม่ได้และไม่ยอมที่จะเสียคุณไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนำเสน่ห์เหล่านี้ไปปรับใช้แล้วคุณจะ in love อีกครั้งเหมือนตอนที่จีบกันใหม่ๆนะคะ ข้อแรก คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่อารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใสมีทัศนคติด้านบวกค่ะ ผู้ชายเนี่ยเขาจะชอบมากเลยนะ ถ้าคุณทำให้เขาสบายใจ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกเบาใจ อยู่ด้วยแล้วมีความสุข แล้วคุณชอบผู้ชายที่อารมณ์ดีไหมคะ เขาจะต้องไม่เครียดจะต้องไม่กังวลใจ และอึดอัดใจกับอารมณ์แปรปรวนของคุณค่ะ ยิ่งเขาเห็นรอยยิ้มของคุณได้ยินเสียงหัวเราะของคุณ มันจะทำให้เขาอารมณ์ดีขึ้นมาเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ ผู้หญิงมั่นใจในตัวเองเนี่ยมองแวบเดียวก็เห็นถึงความเปล่งประกาย ผู้หญิงที่มาดดีมาดมั่นใจด้วยแล้วนะคะ ยิ่งทำให้ดูมีเสน่ห์มากๆเลย และที่สำคัญมั่นใจในตัวเองในด้านของความคิดความอ่าน ในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง จะยิ่งทำให้ผู้ชายให้เกียรติและเคารพทุกการตัดสินใจของเธอค่ะ ผู้ชายเนี่ยจะชอบและรู้สึกดึงดูดกับผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเอง และแสดงออกอย่างเปิดเผยค่ะ ข้อถัดมาอ่อนโยนและเข้ากันได้ เข้าใจในเขา ต่อให้เขารักคุณมากแค่ไหน คุณสวยแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่มีความเข้าอกเข้าใจเขาเลย เข้ากันไม่ได้ในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ความคิดความชอบ และไม่ปรับเข้าหากัน ไม่เข้าใจกัน ไม่คุยกัน ก็ไม่มีทางเลยนะคะ ที่จะทำให้เขาตกหลุมรักคุณค่ะ ลองนำสามเสน่ห์นี้ไปปรับใช้ดูนะคะ แล้วคนรักของคุณจะตกหลุมรักคุณจนหัวปักหัวปำเลยล่ะ และถ้าใครอยากมีความสัมพันธ์ที่มีความสุขทุกๆวัน อยากให้แฟนรักแฟนหลง รอบที่ร้อยรอบที่พันรอบที่ล้าน สามารถที่จะปรึกษาส่วนตัวนะคะ แบบ one on one กับโค้ชอภิสได้เลยค่ะ คุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่มีเสน่ห์ดึงดูด จนทำให้ผู้ชายของคุณกลับมาใส่ใจสนใจรักคุณมากขึ้น ตอนนี้ private coaching ราคาปกติอยู่ที่ 25,900 แต่วันนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่นเหลือเพียง 12,900 บาทเท่านั้น รีบ inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ ทีมงานของโค้ชพร้อมให้ข้อมูลค่ะ รักทุกคนนะคะ โค้ชอภิสค่ะ